เชิญท่านเท่าพิภพ ลิ้มจิตรกรครับเชิญครับ
ครับท่านประธานที่เคารพกับผมนายเท่าพิภพ ลิ้มจิตรกรผู้แทนราษฎร แบบแบ่งเขตกรุงเทพมหานครธนบุรีคลองสานบางมะกอกพรรคก้าวไกลครับ ก็ผมหวังว่าการที่ผมเรียกชื่อตัวเองว่านายเท่าพิภพเมื่อสักครู่นี้นะครับจะเป็นหนึ่งในครั้งสุดท้ายที่ผมจำเป็นต้องเรียกคำนำหน้านามของผมว่านายนะครับผมเองไม่ใช่เป็นบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศอาจจะเป็นเพศที่ตรงโดยกำเนิดนะครับแต่ผมก็ไม่ ได้รู้สึกว่าการขึ้นนำหน้านามของผมเนี่ยจะมีความสำคัญใดๆถ้าผมได้เพียงละหนึ่งคำออกไปผมก็รู้สึกเป็นคนขี้เกียจครับผมก็สบายขึ้นเท่านั้นเองนะครับนี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลที่อาจจะดูโง่ๆของผมนะครับที่ผมอยากมีความเห็นด้วยกับพรบร่างกฎหมายเกี่ยวกับ การรับรองเพศคำนำหน้านามและการคุ้มครองบุคคลผู้มีความหลากหลายทางเพศนะครับซึ่งผมยืนยันนะครับได้ฟังเพื่อนสมาชิกของ ทั้งสองฝั่งของสภาแห่งนี้นะครับ ผมว่าสิ่งที่เหมือนกันอย่างเดียวเลยครับท่านประธานที่เห็นตรงกันแน่นอนนะครับ ก็คือหลักการที่เราเห็นความเท่าเทียมทางเพศเนี่ยเป็นเรื่องหลักนะครับ โอเคละครับก็เห็นมีก่อนหน้าผู้เสนอจะได้เสนอก็มีเพื่อนสมาชิกได้บอกว่าการที่ จะเสนอกฎหมายนี้อยากให้ผู้เสนอคือ คุณธัญวัฒน์กมลวงศ์วัฒน์เนี่ยได้ถอนไปก่อนซึ่งผมเองคิดว่าจะถอนกันทำไมถ้าเห็นด้วยในหลักการนะครับก็ควรจะให้ผ่านไปก่อนซึ่งท่านประธานครับถ้าผมมาดูในหลักการของกฎหมายนี้ครับที่แจกให้สมาชิกได้ดูนะครับหลักการในขั้นตอนวาระหนึ่งเนี่ยเราโหวตเพื่อรับหลักการนะครับจริงๆเราไม่ได้โหวตเพื่ออะไรครับเราโหวตเพื่อหนึ่งบรรทัดนี้ครับหลักการของกฎหมายนี้ก็คือให้มีกฎหมายว่าด้วยการรับรองเพศคำนำหน้านาม และการคุ้มครองบุคคลผู้มีความหลากหลายทางเพศ แค่นี้เองครับ เห็นด้วยใช่ไหมครับ เห็นด้วยก็โหวตผ่านใช่ไหมครับ แล้วถามว่า ความสำคัญนะครับที่เข้าใจว่ามีร่างประชาชนที่จะเข้ามาอยู่ผมว่าร่างของประชาชนผมไม่แน่ใจว่าเนื้อหาข้างในความตั้งใจ จะ แตกต่างหลากหลายกันยังไงหรือ ร่างของคอรอมอจะเป็นเช่นไรแต่ผมเชื่อว่ามันไม่หนีจากหลักการนี้แน่นอนนะครับก็ยืนยันนะครับว่าอยากให้เพื่อนสมาชิกรัฐสภาแห่งนี้ รับหลักการในวาระหนึ่งไปก่อนนะครับเพื่อเพราะมันเป็นหลักการที่มันเปิดกว้างที่สุดแล้วใครจะแก้อย่างไรก็ได้ผมเชื่อว่าเรามีขั้นตอนในกรรมาธิการที่จะไป แก้ไขได้อย่างที่เพื่อนสมาชิกผู้อภิปรายก่อนหน้าผมได้มีข้อกังวลต่างๆนานาเรามีสภาแห่งนี้เพื่อเรามาคุยกันครับ เห็นตรงกันบ้างเห็นไม่ตรงกันบ้างผมก็ยืนยันเหมือนเดิมว่าเรามีกระบวนการที่ออกแบบดีไซน์มาเพื่อการแก้ปัญหาของสังคมอยู่แล้วกรรมาธิการครับท่านประธานเป็นที่ที่เราไปถกเถียงกันครับรายมาตราเลยก็ว่าได้ว่ามาตรานี้เราจะเอายังไงมาตรานั้นเราจะเอายังไงเราจะกลัวปกป้องสิทธิ์ที่คนเขากลัวว่าจะโดนหลอกจากคำนำหน้านามแล้วก็ไปแต่งงานอย่างไรผมเชื่อว่าถ้าเรามาช่วยคิดช่วยกระทำในกรรมาธิการ ได้แน่นอนครับประเด็นที่สองครับ แน่นอนครับว่าที่เพื่อนสมาชิกกังวลว่าถ้าหากร่างของประชาชนไม่ได้เข้ามาณตรงนี้เนี่ยจะเป็นการเสียสิทธิ์ของประชาชนผมไม่รู้นะครับท่านประธานว่าพรรคอื่นเขาทำยังไงแต่พรรคก้าวไกลเราเนี่ยปกติแล้วกรรมาธิการต่างๆทั้งวิสามัญในเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาเองหรือกฎหมายเองเราจะแบ่งโควต้าครึ่งๆอยู่แล้วครับส่วนใหญ่บางครั้งภาคประชาชนที่อยู่ข้างนอกสภาที่เป็นสมาชิกเราไม่ใช่อดีตผู้สมัครของที่เคยลงกับเราก็ได้เข้ามามีส่วนร่วมเป็นประเด็นนั้นๆอย่างผมเองกับท่านประธานในสมัยก่อนก็ได้เคยนั่งในพรบกัญชากระท่อมด้วยกันก็จะสังเกตว่า เพื่อนสมาชิกของผมที่เป็นกรรมาธิการจากพรรคก้าวไกลก็เป็นบุคคลนอกทั้งนั้นนะครับ ซึ่งถามว่าถ้าเราตั้งเนี่ยบอกว่าโควต้าของก้าวไกลคงไม่พอที่จะให้หรือพรรคต่างๆคงไม่พอที่จะให้ภาคประชาชนที่เขาจะเสนอร่างเนี่ยเข้ามา ไม่เป็นไรครับผมเสนอข้อเสนอนี้ครับให้เพื่อนสมาชิกเพื่อความสบายใจเพราะเรารักประชาชนเหมือนกันว่า ตามข้อบังคับนะครับท่านประธาน เราสามารถกำหนดกรรมาธิการกี่ท่านก็ได้ นะครับเสนอมากกว่าปกติก็ได้แล้วแบ่งโควต้าไปตามพรรคการเมืองต่างๆแล้วเป็นที่รู้กันครับว่าจะนำภาคประชาชนเหล่านั้นเข้ามาในสภาเนาะ อีกทั้งนะครับแม้ร่างนี้จะเป็นร่างกฎหมายที่พรบครม.ได้เสนอเข้ามาในสภาแห่งนี้แต่ตามข้อบังคับของสภาแล้วครม.มี มีสิทธิ์ที่จะเสนอกรรมาธิการได้ไม่เกินหนึ่งในสามของสภานี้อยู่แล้วผมเชื่อว่าเพื่อนพรรคเพื่อนสมาชิกผู้แทนราษฎรพรรคร่วมรัฐบาลซึ่งมีความสัมพันธ์อันดีกับครม.ก็น่าจะขอท่านได้เพราะหลายครั้งหลายนามที่ผมเคยเห็นที่ผ่านมาในสภาแห่งนี้จากครม.บางครั้งเป็นการเสนอจาก สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของรัฐบาลเองด้วยซ้ำนะครับผมว่าแบ่งโควต้าให้ประชาชนได้อย่างแน่นอนนะครับผมเลยเรียนนะครับด้วยเหตุผลทั้งสามข้อเหล่านี้นะครับผมจึงขอให้เพื่อนสมาชิกทั้งสภาได้สบายใจได้นะครับไม่ว่าตอนนี้กระบวนการของทางครม.จะเป็นอย่างไรผมคงไม่ไป ว่ากล่าวอีกแล้วเพราะเพื่อนสมาชิกผมทุกสัปดาห์ก็ได้ว่ากล่าวถึงกระบวนการทำงานทางนิติบัญญัติของทางครม.ไว้เยอะแล้วนะครับรวมถึงหากกังวลว่าประชาชนที่เขามีความเห็นในอีกส่วนหนึ่งเนี่ยจะไม่ได้รับสิทธิ์ในการที่เขารวบรวมรายชื่ออยู่ซึ่งตอนนี้มีแค่ สามพัน รายชื่อเองนะครับถ้าครม.หกพัน นะครับขออภัยถ้าครม.เห็นใจก็นำร่างนั้นมาได้เลยนะครับแล้วก็จริงๆแล้วตามที่ผมเรียนไปครับว่าเสนอชื่อกรรมาธิการเอาคนเหล่านั้นเข้ามาแล้วก็มาทำงานกันในกรรมาธิการครับผมเชื่อว่าพรบคำนำหน้านี้ต้องผ่านให้ได้ครับเพราะว่ามันเป็นหมุดหมายสำคัญในการแสดงว่าประเทศไทยเราเดินไปข้างหน้าเราก้าวไปได้ไกลกว่าที่อื่นแล้วนะครับขอบคุณมากครับ